ไปกันค่ะ
ข้างบนฝนตกหนักมาก สระว่ายน้ำใหญ่มาก เกาะในเกาะ
ไปต่างนู่น
อันนี้ โอ้ยทุกคนมันจะมีแบบเหมือนคน
ตัวเรื่องอะไรว่างคนที่ตาบุญคนมา
เจอกุ้งงานลูกไหมครับป๊อปกันหน้า มา
ลงไหนก็ลงมาที่ไป
แกนุ่นมาวัน
นะคะมาอยู่ที่ แพข้ามเกาะนะคะจะไปเกาะลันตา เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างบนฝนตกหนักมาก อันนี้เป็นแพ ค่าขึ้นแพนะคะก็ คนละ10 บาท ค่ารถคนละ30 สี่คนนะผู้ใหญ่คนละ10 บาท เด็กฟรีนะคะ มาเลยค่ะ ไปดูกันรอบๆนะคะ อันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็น พวกเรานะคะขึ้นมาเออเรือออกแล้วจ้า โอ้ ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ เรือวิ่งอยู่นะคะ อ๋อตรงโน้น ปลายทางตรงโน้นนะคะ ปลายทางตรง ขอบเรือตรงโน้นก็คือที่ที่เราจะไปนะคะ มาทะเลนะคะ เราก็ต้องมีเบ็ดมาด้วยทุกคนว่า นี่มีเบ็ดตรงนี้ด้วย เรามากันตอนนี้สองคันนะคะ สีดำทั้งสองคันเลย เป็นทริปครอบครัว ก็จะถึงแล้ว นะคะ เกาะนะคะก็จะมีสะพาน ข้ามมาอีกสะพานหนึ่ง เกาะในเกาะ
ไปต่างนู่นต่างตรงไปเดี๋ยวไม่เดี๋ยวว่าการมีส่วนน้ำเลยเนี่ย
รักแม่ รักแม่ ไหม นะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะ สระว่ายน้ำกันนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่มาก เออดูนะคะ อุ้ยมีที่นั่งตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่พักไป ร่มที่เราได้มาอันใหญ่มาก โอ้เก่งมาก มีไฟไหมเปิดไฟหน่อยจ้า เป็นเตียง เดี่ยวนะคะ
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time.
มีไอ้นี่เป็น สำลีสบู่ทิชชู่เออสำลีแชมพูสบู่ นี่มีถังขยะแบบ นี่ ธรรมชาติ ไม่ใช่พลาสติกนี้นะคะ เป็นอะไร โอ้ยเป็น มีไดร์เป่าผมให้ด้วย มีเซฟเก็บตรงเก็บตังค์สำหรับฝรั่งฝรั่งนะคะ มีไม้แขวนเสื้อให้ด้วย ดูรูปที่เราได้นะคะ ร่มใหญ่มาก เปิดเลยนะ
ไม่ต้องว่างไว้กันได้ มีจริงๆนะ จริงอะไรแล้วนะมีตู้เซฟด้วย
มาค่ะ ว้าว
Just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive.
เขาบอกว่าเดี๋ยวก็นำเนี่ย
โอ้ เดินได้ไหม เดินไม่ได้เราก็จะเดินนะคะ ตกลงไป อย่าหาทำ
เอาไม่ต้องไปไหน
อันนี้ไม่เข้ม
นะคะ
อันนี้ไม่เข้มเหมือนบางที่
คุณแม่สมิดานะคะ นานๆทีจะออกจากบ้าน
คุณน้องอัพดีเนี่ย
โอ้ย เอาอาจินมาเร็ว
จีนจีนเนาะ อาจีนจีน จีนครับ นู้นไปโจ้น้ำโจ้น้ำตอกนู้นเดี๋ยวไปโจ้เอาหัวไปโจ้น้ำตอกก็เร็ว เฮ้ยหัวก็เลยเฮ้ยหัวก็เฮ้ยหัวก็เลย
<laughs> เอาเรือหนึ่ง
นี่นะครับ มาอยู่รับแต่ว่านี่
ตอนนี้นะคะก็ กำลังจะไป ทะเลกันใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะคะ
ไปกันค่ะ
ดีนะไม่สู้ นี่ดินถล่มมาเมื่อกี้เกิดเป็น ไปดูจนได้ดูจนเก้า ไปก็เลยไปจนเก้านี่ดีไม่ใจนั่น ทุกคนเห็นอัฟรีนไหม ดูจ้า ดู ดู เราไปคนเดียว ไปตามน้ำไปจ้า ไปตามน้ำ ไปตามน้ำไปจ้า นี่เดินมาตามสายนี้จ้า มาแล้วจ้า นางงามกลับมาแล้ว กลับมาแล้วจ้า กลับมาสู่อ้อมอกอ้อมใจอุมี ไปตรงนู้นแล้วไปอย่างนี้
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and laughter feels so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel alive.
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would
เชื่อมติดกันค่ะ เตียงคู่สองเตียง เตียงใหญ่ ห้องเดียวเลยนะคะ
Big white mansion in my habitat. Aim a lot of sticks like a laser tag. Fuck a rich bitch, have a rich set. Smoke a lot of trees.
เดินออกมาซื้อไอติมข้างนอก แต่ตัวอื่นมันใช่ไหมนะ
สตอรี่มันวะ ชีวิตมันต้องอัปเดต
อัพเร็วเบื่อเลย เลิกเบื่อแล้ว
Want nobody else hitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back.
Your head, I'll get you up and gone out of bed.
จะรับมันนอนรับมาป่านนี้
น้ำมาเกี้ยว
เดี๋ยวเราเองลังอยู่
มันปลอบใจตัวเอง
นู่นลิงอยู่นู่นละมา น้องวุฒิลิง
ก็อยู่ใต้ตรงนี้ก่อนนะ
ว่านี่ นี่ นี่
มันยืน มันยืน
ตัวนี้กินได้แล้ว
เอาลิงตัวนี้กิน
ป้าหนุ่มเล่นด้วยมันก็มือ
เออ เด็กเกี้ยวมันจะ
มุดเกลังไปเร็ว วันนี้อันนี้มันควัก วันนี้เราบุกมันนะ มันจับกินเลย นะบอส เอานี่ ควักจับกินเลย
เป็นมะละกอนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อารีน
โอ้ อ้าว โอ้ อ้าว
มา
นี่คือสมิดะ นานๆ ทีจะออกมานะคะ หน้าไม่เห็นแดดค่ะ หันมาฝั่งนี้หน่อยค่ะ สวยค่ะ เออ จ้า ดูดอกไม้ เร็ว แต่เดี๋ยวนอนนะเด้อ ได้ใช้ครีมกันแดดแล้วค่ะทุกคน ฝั่งนี้น้ำใสมาก ระวังลิงให้อาหารด้วยนะคะทุกคน น้ำใสจริงๆ เอาจ้า เออ มืดจัง วุ่นวายมาก ตกปลาค่ะ คุณดูดิ น้ำใสมาก นี่น้ำใสมาก โอ้ย ฝั่งนี้น้ำใสมาก เมื่อวานนี้น้ำใส เด็กนั้นคือ ลงเลย ลงเลย ได้ ได้ บังไม่เอาเหรอ
บังตั้งอยู่ใต้ตรงกลางตาบุญเร็ว
เอาลงไอ้ลิงเลยว่านะ เอาไอ้ลิงนะ ไอ้ลิงไปเลี้ยงว่านะ
น้องเก่งไง ตีนเลยตีน
มันได้อันเหมือนลิง
เนี่ย ยังไม่ตกใจนะ
เดี๋ยว ก่อน ก่อน ก่อน
ได้รถ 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 ตาย้อนคิ้วย้อนนะ เดี๋ยวมันเสี้ยวมันซะ
ไม่หนุ่มบุญแล้ว
เขา
ใจร้ายเลยอะ บุญ
โอ้ย ลิงนะ
อ๋อ ต้องไป
ไปไหนไม่ได้เลยอะ แม่งรถเนี่ย ไหวรถก่อนอย่างเดียว
เมฆสวยจังเลย ไม่ใช่เมฆก่อนเลย เซอร์ไพรส์นะคะ เราก็ขึ้นมาบนจุด เป็นคราบสิ่งมีชีวิตที่ติดอยู่กับหินปงหินปูนแล้ว โอเค อุ้ย หอยเชลล์ อุ้ย นี่ตอนเราอยู่ตรงนี้มันจะเป็นแบบนั้น อ๋อ เออ ต้องแบบ นี่นะคะ อยู่ที่เว็บเกาะไม้